สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็อย่าปล่อยให้เอากิเลสมาลบธรรม ซึ่งผมบอกนะในคลิปก่อนหน้านี้นะ ว่าจริงๆแล้วนะที่ผมออกมาโต้นะกับบรรดาผู้คนนะที่นำธรรมะไม่ถูกออกมาสอน นะโดยเฉพาะธรรมะขั้นสูงนะเรื่องของมรรคผลนิพพาน นะนำเรื่องของการบรรลุธรรมในเรื่องของโสดาปัตติมรรคบุคคลโสดาปัตติผลบุคคล นะที่ไม่ถูกต้องตามกฎสัจจะความจริงมาอธิบายเนี่ย นะผมก็ต้องออกมาโต้นะเอามายันเอาไว้ นะว่าสิ่งที่กลุ่มบุคคลเหล่านี้อธิบายนะถึงเรื่องของความเป็นโสดาบันเนี่ยนะยังไม่ตรงกับในพระไตรปิฎก นะยังไม่ตรงกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้อย่างแท้จริง นะว่าพระอริยบุคคลเนี่ยนะเป็นผู้ที่มีอริยจิตนะเป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคี ก็แปลว่าพระอริยบุคคลเนี่ยนะเป็นผู้ที่มีจิตนะที่พิเศษกว่าบุถุชนเรียกว่าอริยจิต แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคีก็คือเป็นบุคคลที่นะเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็น1ใน1ขณะจิตในสัมมาสมาธินะครับในจิตของผู้นั้นนะจึงจะเป็นพระอริยบุคคลนะขั้นใดขั้นหนึ่ง ซึ่งสอดคล้องกับในพระอภิธรรมในเรื่องของโลกุตตรจิต8ก็คือเป็นจิตของพระอริยบุคคล4ขั้นก็คือพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ นะซึ่งก็ประกอบด้วย จิตนะที่เป็นโลกุตตรจิตนะเป็นคู่ๆไป อย่างพระโสดาบันนะครับก็จะเกิดนะครับจิตคู่แรกก็คือโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิต พระสกิทาคามีนะครับก็เกิดนะครับจิตคู่ที่2ก็คือสกิทาคามิมรรคจิตสกิทาคามีผลจิต พระอนาคามีก็เกิดจิตคู่ที่3นะครับอนาคามิมรรคจิตอนาคามีผลจิตแล้วก็พระอรหันต์นะครับก็เกิดจิตคู่ที่4ก็คืออรหัตมรรคจิตอรหัตผลจิต ก็จบกิจนะในพุทธศาสนา ซึ่งก็จะสอดคล้องกับในเรื่องของผู้ที่จะบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมนะเป็นพระอริยบุคคลเนี่ย นะอย่างเช่นการเป็นพระโสดาบันต้องผ่านโสรถญาณหรือญาณ16ที่มีการอธิบายไว้ในส่วนของอรรถกถาในพระไตรปิฎกนะครับ นะว่าบุคคลที่จะบรรลุธรรม นะจะต้องผ่านโสรถญาณญาณ16ก็หมายถึงผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4นะครับเมื่อเจริญไปเรื่อยๆนะจิตมีกำลังเพียงพอเนี่ยนะก็จะมาถึงญาณที่11ที่เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ และจิตเมื่อมีกำลังเพียงพอนะ อินทรีย์5พละ5นะกำลังจิตกำลังเพียงพอเนี่ยจิตก็จะเกิดการวิวัฒน์นะครับซึ่งมันบังคับไม่ได้ คำว่าจิตวิวัฒน์เนี่ยก็มีความหมายว่าจิตมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะวิวัฒน์ของตัวมันเอง ตามกฎไตรลักษณ์ นะความเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ ก็จะผ่านไปถึงญาณที่12อนุโลมญาณญาณที่13โคตรภูญาณญาณที่14มรรคญาณญาณที่15ผลญาณญาณที่16ปฏิเวคญาณ ก็จะครบกระบวนการของโสรถญาณญาณ16ผู้ที่ผ่านกระบวนการโสรถญาณญาณ16เนี่ยก็เรียกว่าการบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยจึงต้องผ่านกระบวนการโสรถญาณญาณ16ซึ่งสิ่งเหล่านี้ นะบางสำนักอธิบายไม่ตรง เมื่อไม่ตรง นะไม่มีเรื่องของอริยมรรคสมังคีไม่มีเรื่องของอริยจิต นะครับมันบางสำนักก็ไปลบว่าพระไตรปิฎกเนี่ยเชื่อไม่ได้ นะแต่ว่าอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะนะถึงความเป็นโสดาบัน แต่นำพุทธพจน์พุทธวจนะนี่มาแปลความตีความตามอัตโนมัติตนเอง แต่ไปตัดในส่วนของพระอภิธรรมในเรื่องของโลกุตตรจิต8ทิ้ง ไปตัดในส่วนของอรรถกถาซึ่งพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์อธิบายในเรื่องของโสรถญาณญาณ16ทิ้ง อย่างนี้เป็นอันตราย ซึ่งผมบอกนะการออกมาคัดค้านนะครับโต้นะไอ้คำอธิบายที่ไม่ตรงทั้งในส่วนของพระสุตตันตปิฎกทั้งในส่วนของพระอภิธรรมปิฎกทั้งในส่วนของอรรถกถาเนี่ย มันไม่ใช่สงครามของชาวพุทธนะ แต่ว่ามันเป็นสงครามระหว่างธรรมะกับกิเลส นะระหว่างความถูกต้องในสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้และพระองค์ได้แสดงไว้นะในพุทธพจน์พุทธวจนะซึ่งพระอรหันต์เนี่ยนะได้รวบรวมคำสอนของพระองค์ไว้ นะในพระไตรปิฎก นะ ก็เรียกว่าออกมานะรักษาพระศาสนาแล้วกัน รักษาพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมเนี่ย นะซึ่งสอดคล้องตรงกับในพระอภิธรรมในส่วนของโลกุตตรจิต8แล้วก็รักษานะพระไตรปิฎกนะครับในส่วนของอรรถกถาซึ่งพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ ได้อธิบายไว้นะถึงคำสอนพระพุทธเจ้าถึงการบรรลุธรรมไว้อย่างชัดเจนเพื่อป้องกันคนหลงผิด ป้องกันคนที่เป็นปุถุชนนี่แหละเข้าใจว่าตัวเองบรรลุธรรมไปนะเป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลป้องกันบุคคลเหล่านี้หลงผิด เพราะอะไรฮะเพราะว่าในครั้งพุทธกาลเนี่ย ยังไม่มีอรรถกถา ในครั้งพุทธกาลเนี่ยบุคคลมีสติปัญญาสูง เพราะฉะนั้นบุคคลจำนวนมากก็บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล นะตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์มากมายเลย เพราะฉะนั้นคำกล่าวของพระพุทธเจ้านะเพียงแค่คำว่าอริยจิต นะ อริยมรรคสมังคีเนี่ยบุคคลทั่วไปก็เข้าใจตรงกันว่า มันเกิดปรากฏการณ์ของจิต แต่ในหลังๆมาเนี่ย สติปัญญาของผู้คนด้อยลงถูกไหม มันก็มีคนที่นำพุทธพจน์พุทธวจนะมาแปลความตีความตามอัตโนมัติตัวเองแล้วมันผิด ก็มีการกล่าวอ้างถึงการบรรลุธรรมแบบผิดๆทำให้พระเถระเนี่ยต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมในอรรถกถานั่นเอง ว่าการบรรลุธรรมที่ถูกต้องเป็นจริงเนี่ย มันต้องผ่านโสรสญาณญาณ16นะต้องเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีจะต้องเกิด มรรคจิตผลจิต นะจึงจะเป็นสิ่งที่ตัดสิน จะได้ไม่หลงทางไป ไม่งั้นแล้วนี่กิเลสเอาไปกินหมดนะคนปฏิบัติธรรมเนี่ยกิเลสมันก็แทรกเข้าไปในการปฏิบัติธรรมแล้วทำให้ตัวเองหลงว่าตัวเองบรรลุธรรมไปเป็นพระโสดาบันไปเป็นพระสกิทาคามีไปเป็นพระอนาคามีพระอรหันต์ อย่างนี้แล้วเป็นโสดาเป็นปุถุชนล้วนๆเลย ก็ไปนำความเข้าใจผิดๆเหล่านี้ซึ่งกิเลสมันแทรกเข้าไป นะเอาคำสอนผิดๆเนี่ยไปสอนถ่ายทอดออกไปในสังคม ในสาธารณชนเนี่ย มันก็คือสนิมเนื้อใน โครงสร้างพุทธศาสนาดีๆนี่เอง มันก็กัดเซาะนะความมั่นคงของพุทธศาสนาไปโดยไม่รู้ตัว นะถ้ารู้ถึงในพระไตรปิฎกเนี่ยเหมือนโครงสร้างพุทธศาสนานะคำสอนพระเจ้าคำสอนของพระเถระที่เป็นพระอริยสงฆ์ในเป็นโครงสร้างในพระไตรปิฎกเหมือนโครงสร้างโลหะเหล็ก แต่กิเลสมันแทรกตัวเข้าไปผ่านผู้ปฏิบัติธรรม มันทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมนี้หลงว่าตัวเองเนี่ยรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมะแล้วบรรลุขึ้นมาเป็นพระอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่ง แต่ปรากฏว่าการบรรลุธรรมมันเนี่ยมันไม่ตรงกับแผนที่ฮะ การบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลมันไม่ตรงกับในพระอภิธรรมไม่ตรงกับในอรรถกถาเพราะตนเองไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีไม่เคยเห็นโสรสญาณญาณ16ก็เลยไปปฏิเสธพระไตรปิฎก ไปบอกว่าพระอภิธรรมเชื่อไม่ได้ โสรสญาณไม่ควรฟังเป็นคำสาวก ไปตัดทิ้งเฉยเลยฮะ เพราะอะไรเพราะความอยากบรรลุธรรม อยากเป็นโสดาบันอยากเป็นสกิทาคามีอยากเป็นอนาคามีอยากเป็นอรหันต์ นั้นมีตัณหาแทรกอยู่ กิเลสมันแทรกผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ แล้วเมื่อกิเลสมันแทรก มันก็มาลบพระไตรปิฎกสิฮะ มันก็ไปบอกพระไตรปิฎกไม่ตรง พระอภิธรรมไม่ตรง อรรถกถาไม่ตรง เนี่ยคือกิเลสมันแทรกผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว มันกำลังเอากิเลสเนี่ยมาลบธรรมะ มาลบธรรมะทิ้งอ่ะ นะเอาอัตโนมัติตัวเองอ่ะที่บอกว่าเชื่อเฉพาะพุทธพจน์พุทธนะเชื่อพุทธเจ้าเนี่ย แต่มันมาแปลความตีความเข้าข้างตัวเองอ่ะตามตัณหาตัวเองอ่ะคือกิเลสมันเอาไปกิน กิเลสมันเอา ผู้ปฏิบัติธรรมที่หลงทางเอาไปกินเรียบร้อยแล้ว มันก็ยืมปากของผู้ปฏิบัติธรรมที่หลงว่าตัวเองบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยเอาปากบุคคลเหล่านี้มาบอกว่าพระไตรปิฎกไม่ถูก พระไตรปิฎกนี่เชื่อถือไม่ได้นะคาดเคลื่อนไปกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ให้เชื่อเฉพาะพุทธพจน์พุทธนะ แต่ตัวเองไปแปลความตามอัตโนมัติตัวเองผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะความจริงเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าด้วยซ้ำไป แต่ไปกล่าวว่าพระอภิธรรมเชื่อไม่ได้อรรถกถาเชื่อไม่ได้หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อสอนผิดคำสาวกเชื่อไม่ได้ก็ไปทำอริยปวาทซ้ำเข้าไปอีก ทำให้วิบากกรรมเหล่านี้แหละครับทำให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้หลงทางไม่สามารถเข้าสู่ทางได้ นะใครไปพูดไปสอนก็ไม่เชื่อ นะแต่เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัท และเป็นหน้าที่ของผู้ที่รู้ธรรมะ นะเข้าใจธรรมะที่ถูกต้องในกฎสัจจะความจริงที่มีหนึ่งเดียวเนี่ย ต้องมาทำหน้าที่ต้องมารักษาพระศาสนา ซึ่งมันไม่ใช่สงครามของชาวพุทธ แต่มันคือสงครามระหว่างธรรมะกับกิเลส เพราะกิเลสมันแทรกตัวเข้าไปในผู้ปฏิบัติธรรมมันยืมปากของไอ้ผู้ปฏิบัติธรรม นะที่มีความหลงว่าตัวเองบรรลุธรรมรู้ของจริงเนี่ย ที่กำลังจะไปลบล้างพระไตรปิฎกลบล้างพระอภิธรรมไปลบล้างอรรถกถาเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือสงครามระหว่างธรรมะกับกิเลส นะเพราะว่าสองฝ่ายต่างก็มีกำลังนี่ธรรมะกับกิเลสเป็นข้าศึกกัน ไม่งั้นจะมีการประหารกิเลสได้ไงอะ อะไรไปประหารกิเลสแล้วก็ธรรมะไง ก็อริยมรรคมีองค์8เนี่ยไปประหารกิเลสสังโยชน์ไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นถ้ากำลังของธรรมะไม่แข็งแรงกิเลสก็ไปกินกิเลสมันครอบงำ เอาถึงสองฝ่ายอ่ะฝ่ายนี้เป็นธรรมะฝ่ายนี้เป็นกิเลสถ้ากำลังสูสีกันก็ดันกัน นะถ้ากำลังธรรมะอ่อนแอกำลังกิเลสเข้มแข็งก็ดันตกขอบเลยนะ ก็ดูข่าวสิภิกษุเนี่ยออกบวชนะสวมผ้ากาสาวพัสธงชัยพระอรหันต์ แต่หน้างานจริงเป็นไงฮะ ไม่เคารพในพระธรรมวินัยกิเลสกินหมดฮะ เพราะกำลังของธรรมะน้อยอ่อนแอสวมเครื่องแบบก็ตามนักรบเนี่ย แต่ว่าไม่เคยซ้อมรบไม่เคยเจริญสติปัฏฐานสี่กิเลสเป็นไงฮะโอ้โหเติบโตทุกวันทุกวัน หลงสีกาหลงเพศ เสพเมถุนลักทรัพย์กิเลสกินหมดเลยเรียบร้อยตกขอบ ต่อให้สวมเครื่องแบบนักรบใช่ไหมแต่ในใจมันไม่รบ ธรรมะในใจไม่รบด้วย นี่เป็นธรรมะแต่ธรรมะในใจไม่รบแต่ว่ากิเลสมีกำลังมากกว่ากิเลสมันลบฮะมันลบธรรมะนี่ตกขอบไป นะเพราะฉะนั้น เรื่องของสงครามมันไม่ใช่สงครามชาวพุทธมันเป็นสงครามระหว่างธรรมะกับกิเลส ที่เอามาคุยกันทุกวันนี้ก็มาเตือนนะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วไปปฏิเสธพระไตรปิฎกเนี่ย นะคิดว่าตัวเองเป็นบรรลุธรรมเป็นโสดาบันจริงเป็นโสดา นะนึกว่าตัวเองเป็นพระอริยบุคคลจริงๆไม่ใช่เป็นปุถุชนเลยกิเลสมันเอาไปกินเรียบร้อยละ นะเอาไปกินไม่พอนะมันยังเอายืมปากมา สอนธรรมะผิดๆอีกนะกิเลสมันแทรกเข้ามานะเป็นสนิมเนื้อในไปกัดกินโครงสร้างพุทธศาสนานะมันกำลังจะไปทำลายพระไตรปิฎกเนี่ยคืออำนาจกิเลสอย่างนั้น ผมบอกว่าอย่าปล่อยให้เอากิเลสมาลบธรรมะเข้าใจยังเนี่ยนี่มาพูดเนี่ยคือไม่ปล่อยให้บุคคลเหล่านี้เอากิเลสมาลบธรรมะ มาลบพระไตรปิฎกนะกล่าวอ้างพระไตรปิฎกไม่ตรงไม่ตรงมันค่อยๆกัดเซาะเข้าไปนึกถึงสนิมนะเวลามันกัดเซาะโครงสร้างเหล็กมันไม่ได้กัดโครงสร้างเหล็กทีเดียวพังลงมานะ มันค่อยๆกัดเซาะไปวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า นะกัดไปเรื่อยๆผ่านไป10 20 ปี30 ปี50 ปีมันพังลงมาได้ กิเลสมันแทรกตัวเข้าไปอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นผู้ที่นะจะไป สู้กับกิเลสต้องระวังนะกิเลสมันเก่งนะ แต่ธรรมะก็เก่งนะถึงเอาชนะมันได้ถึงประหารกิเลสสังโยชน์ต่างๆได้นั่นเองนะครับ ฟังก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ